สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของเขตอำเภอเดชอุดมนะครับ ที่น้ำรอระบายนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เรากำลังดำเนินการ นะครับ ในส่วนของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ตอนนี้เราจะใช้รถนะครับ ดับเพลิงจอดขวางไว้ก่อนนะครับ ให้เป็นน้ำรอระบายนะครับ ตอนนี้ต้องให้ดูก่อนนะครับ ว่าตรงจุดไหนปลอดภัยยังไง นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆครับ ตอนนี้กำลังหาพื้นที่จอดรถนะครับ เพื่อให้รถสามารถไปได้นะครับ น้ำระบายออกไปก่อนนะครับ นี่คือจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ถนนเส้นที่จะลัดออกมาทางวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดมนะครับ ผ่านธนาคาร ผ่านพื้นที่นะครับไปรษณีย์นะครับ แยกออกมาครับ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเรากำลังดำเนินการนะครับขุดลอกระบายออกก่อนนะครับ นี่เพื่อความปลอดภัยครับ เจ้าหน้าที่ของเรากำลังดำเนินการอยู่ครับ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ต้องใช้อุปกรณ์ในการระบายน้ำออกนะครับ จากจุด ที่น้ำท่วมถนนนะครับ เอ่อถนนขึ้นมานะครับ ตอนนี้กำลังไล่ไปครับ ไล่เช็คออกไปเจ้าหน้าที่ของเรากำลังดำเนินการครับ